สวัสดีครับ ผมตี๋แลปก่อสร้างนะครับ วันนี้จะมาดูให้เพื่อนๆดูนะครับ ใน amuletid มีอะไรดีบ้างนะครับ อย่างเพื่อนๆที่มาขึ้นทะเบียนพระกับผมจะมีช่องเห็นไหมรายการพระนะครับ มีการลงกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปในเว็บไซต์ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับสุดยอด
ครับ
ไม่สามารถที่จะหลุดไปไหนได้นะครับ แล้วก็ที่อยู่สำหรับการจัดส่งอันนี้เปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วยังเข้าไม่เป็นสามารถโทรสอบถามผมได้นะครับ แล้วเราก็จะไปดูรายการพระของคนอื่น เราพิมพ์ไปที่คลิกไปที่ amuletid มันก็จะขึ้นมาหน้าแรก นะครับ ทุกแพลตฟอร์มสามารถจิ้มไปได้หมดเลย อย่างพระเนี่ยมีการลงทะเบียนผ่านการลงทะเบียนไว้แล้ว 270 องค์นะครับ ซึ่งพระที่มาตรวจสอบในเว็บผมเนี่ยเกินกว่า 3,000 องค์ไปแล้วนะครับ
ค่าลงเท่าไหร่ครับในเว็บเนี่ย
ถ้าลงตรงนี้ 2,675 บาท
ครับเป็นใบตรวจสอบด้วย
ถูกต้องเป็นใบตรวจสอบ
เป็นการ
อย่างใบตรวจสอบเราไปดูถ้าบางคนแบบ